มีใครอ๋อเดี๋ยวหนูใช้หนังยาง
เฮ้ย
แม่ผมสั้นทำไมเนี่ยแม่ผมสั้นทำไมเนี่ย
ไม่ไม่หรอ ก็คนมีความรักมักติดโทรศัพท์
อ๋อเพิ่งออกค่ะอ๋อเพิ่งออกค่ะ
เอาละ
เร็วเร็วเร็วเจ็บหัว
เห็น
แต่
เห็น
แต่ก็ไม่เห็นขวดไหมเห็นไหมน้องเกม
เห็นครับ
ในกล้องไม่เห็นขวดไม่ได้ลูก
ไม่ได้แม่ไม่เอา
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แม่แม่ลองตุ้งตุ้งตุ้ง
แม่มันไม่เป็นไร
รถมา
แกงแม่ดูสิ
เมียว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 
เอาตังค์ซื้อด้วย
จริงรอนี้นะบันแม่
นานๆลูกจะถ่ายแม่ทีปกติเรียกให้ถ่ายแล้วไม่ยอมถ่ายหรอก
ไม่เก็บไม่เก็บตลกเลยแล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้พี่เกมอันนี้เมียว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  เมียวเมียว อย่างนี้ไม่มีนูโป้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นี่
พอแล้วจะถ่ายแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา